หลายคนเคยเรียกเกาะแห่งนี้ว่าปารีสแห่งภาคตะวันออก โดยหลักเป็นเพราะมันมีสิ่งก่อสร้างสวยงามพร้อมสวนขนาดใหญ่ และทางเดินซุ้มหินโค้งที่สวยน่าประทับใจ แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรเหมือนอย่างที่เคยเป็นเลย เมื่อสถาปัตยกรรมทุกอย่างถูกรากไม้และเถาวัลย์ปกคลุมเกือบทั้งหมด เกาะรอสนี้เป็นพื้นที่เล็กๆแห่งหนึ่งในมหาสมุทรอินเดีย มันตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองพอร์ตแบร์ในอินเดีย ถึงจะชวนให้คิดว่าเป็นคุก แต่ที่จริงเกาะรอสกลับเป็นรีสอร์ทสุดหรูหราของข้าราชการในท้องถิ่น พวกเขาเรียกเกาะแห่งนี้ว่าเป็นสวนสวรรค์แท้จริงสำหรับผู้มีอภิสิทธิ์กว่าคนอื่น โดยชูว่าที่นี่อุดมไปด้วยบังกะโล หน้าต่างกระจกสีที่นำเข้ามาจากอิตาลี สวนที่ดูแลอย่างเรียบร้อยสวยงาม คอร์ตเทนนิส และมีแม้กระทั่งสระว่ายน้ำ แต่ไม่นานหลังจากทั้งหมดนี้ปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงก็เข้าจู่โจมเกาะจนเกิดความเสียหายมหาศาล ทำให้ยิ่งอาศัยอยู่ไม่ได้มากกว่าเดิม ตอนนี้เกาะแห่งนี้จึงอยู่ในความดูแลของอินเดีย และกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สนใจเรื่องเมืองร้างไป เศษเสี้ยวสถาปัตยกรรมแบบเยอรมันยังคงซุกซ่อนอยู่ในทะเลทรายนามิเบีย เมืองโคลมันสคอฟประเทศนามิเบีย คือสถานที่ที่เคยหรูหราที่สุดในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เมื่อคนงานชาวเยอรมันมาตั้งถิ่นฐานที่นี่เพื่อขุดหาเพชร เมืองที่ถูกทิ้งร้างแห่งนี้เคยมีทุกสิ่ง ตั้งแต่ลานเต้นรำจนถึงโรงพยาบาล และมีแม้กระทั่งลานโบว์ลิ่ง แต่ทุกอย่างก็เริ่มถดถอยในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เมื่อพบสถานที่อื่นใกล้ๆที่เต็มไปด้วยเพชร ดังนั้นคนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่นี่จึงย้ายออก ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เพื่อหาเงินทองมากขึ้น นับแต่นั้นโคมันสคอฟจึงค่อยๆถูกเนินทรายยึดครองอย่างช้าๆ ขณะที่อุณหภูมิร้อนจัดและความชื้นต่ำช่วยรักษาสภาพของสิ่งก่อสร้างไว้ เมืองร้างแห่งนี้ยังคงเปิดให้คนไปเที่ยวชม ถ้าเรื่องนี้ฟังดูน่าสนใจ พวกคุณจองทัวร์ไปที่เมืองลิวเดริสซึ่งอยู่ใกล้ๆได้นะ ปราสาทอีกแห่งหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างนี้ กินอาณาเขตทิวทัศน์ส่วนใหญ่ที่เมืองคราโกประเทศอิตาลี หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านตั้งอยู่บนผาที่สูงถึง สี่ร้อย เมตร ผู้สร้างเมืองชอบตำแหน่งนี้ เพราะพวกเขารู้ว่ามันง่ายต่อการปกป้องเมืองจากแขกผู้ไม่ประสงค์ดี แต่ไม่นานตัวปราสาทซึ่งสร้างขึ้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันสามร้อย ก็ประสบปัญหาดินถล่มและแผ่นดินไหวตลอด ถึงที่นั่นจะไม่มีผู้อยู่อาศัยแล้ว เมืองยุคกลางนี้ก็ยังกลับคืนมามีชีวิตชีวาบ่อยครั้ง ในช่วงที่ละแวกนั้นจัดงานเทศกาลท้องถิ่นช่วงฤดูร้อน คนท้องถิ่นยังมักเสนอนำทัวร์และเล่าเรื่องราวอันน่าทึ่งเกี่ยวกับที่นั่นด้วย ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์ของการไปทัวร์ก็คือรูปปั้นที่ดูเหมือนจะโผล่มาจากไหนไม่รู้ และตอนนี้นอนอยู่กลางน้ำ ที่นี่ซุกซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในภูเขามอนทานา เมืองร้างกาเน็ตแห่งนี้ช่วยบอกเล่าเรื่องราวของยุคตื่นทอง ทางฝั่งตะวันตกของชาวอเมริกันที่เรารู้จักกันดี ประวัติศาสตร์ของเมืองย้อนกลับไปได้ถึงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เมื่อพวกเขาขุดพบทองคำจำนวนมากในเหมืองแนนซี่แฮงส์ ในช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ กาเน็ตมีผู้อยู่อาศัยเกือบ หนึ่งพัน คน ถึงมันจะอยู่ในพื้นที่ที่โดดเดี่ยวห่างไกล ก็ยังมีร้านเสริมสวย โรงแรม ร้านขายของ โรงเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอย่างในเมืองเล็กทั่วไป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เมื่อทองเกือบทั้งหมดถูกนำออกไปแล้ว เหมืองส่วนใหญ่ก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ทำให้เหลือผู้อยู่อาศัยในกาเน็ตอีกแค่ไม่กี่ร้อยคน ส่วนฟางเส้นสุดท้ายก็มาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เมื่อเพลิงไหม้เผาทำลายสิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่ของเมืองไป ดังนั้นช่วงราวทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กาเน็ตจึงถูกทิ้งร้างโดยสมบูรณ์ ไม่นานมันก็กลายเป็นจุดยอดนิยมของนักล่าสมบัติที่ไปค้นหาข้าวของและวัตถุต่างๆ เป็นอย่างนั้นจนกระทั่งเกิดแคมเปญเพื่อการอนุรักษ์ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทุกอย่างสิ้นสุดลง เมื่อเมืองนี้ได้รับการประกาศให้เป็นเขตมรดกโลกในปี สองพันสิบ ทุกวันนี้ กาเน็ตจึงเป็นหนึ่งในเมืองร้างที่ได้รับการอนุรักษ์อย่างดีที่สุดในเขตนั้น เกาะฮาชิมะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งบอกเล่าให้เรารู้ว่าเมื่อผู้คนจากไป ธรรมชาติก็เข้ายึดครองแทน สถานที่ลึกลับนี้เคยเป็นที่ถ่ายทำหนังเจมส์บอนด์ด้วย เพราะสภาพภูมิทัศน์ที่รกร้างของมัน มันเคยเป็นพื้นที่ที่คนรู้จักกันดีว่าเป็นเหมืองถ่านหินใต้ทะเลของญี่ปุ่น ซึ่งเปิดทำการในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ก็มาถึงจุดรุ่งเรืองสูงสุด ที่นั่นมีคนกว่า ห้าพัน คนอาศัยอยู่ ซึ่งรวมทั้งคนงานเหมืองและครอบครัวของพวกเขา แต่เมื่อเหมืองเริ่มไม่มีทรัพยากร ช่วงไหนสักช่วงในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ผู้คนก็ทยอยจากเกาะแห่งนี้ไป แล้วมันก็ถูกทิ้งร้างโดยสมบูรณ์ในเวลาแค่ สาม เดือน ถึงทุกวันนี้จะไม่มีใครอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้แล้ว มันก็ยังมีนักท่องเที่ยวไปแวะชมจำนวนมาก เพื่อเดินเล่นไปรอบๆบ้านร้าง สระว่ายน้ำ ร้านขายของ และโรงงานต่างๆ อีกเมืองหนึ่งที่เกิดขึ้นเพราะบริษัททำเหมืองในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ก็คือเมืองคาลิโก รัฐแคลิฟอร์เนีย ผู้คนค้นพบสถานที่ที่เต็มไปด้วยแร่เงิน ไม่นานมันก็กลายเป็นแหล่งของเหมืองเงินกว่า ห้าร้อย แห่ง และผู้อยู่อาศัยอีก สามพัน คน ที่นั่นเคยมีโรงแรม ร้านขายของทั่วไป ร้านอาหาร และโรงเรียน มีแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ในท้องที่ที่มีชื่อว่าคาลิโกปรินท์ด้วย แต่ราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เมืองนี้ก็ว่างเปล่าไป คนในพื้นที่คนหนึ่งตัดสินใจซื้อเมืองมาแล้วเริ่มการบูรณะ ทำการขึ้นทะเบียนให้เป็นเขตพื้นที่มรดกโลก ที่นั่นมีแม้กระทั่งพิพิธภัณฑ์โอเวสซึ่งเปิดทำการสำหรับนักท่องเที่ยวด้วย หนึ่งในจุดเที่ยวชมที่น่าสนใจที่สุดคือการนำรางรถไฟคาลิโกและโอเดสซาที่มีความยาว หนึ่งจุดหก กิโลเมตรมาสร้างเมืองใหม่ ตอนนี้รางนั้นตรงผ่านไปตามชะง่อนผาและเนินเขา และผ่านไปตามเหมืองและสิ่งก่อสร้างเก่าๆในคาลิโกด้วย ประมาณการได้ว่าราวหนึ่งในสามเป็นตัวเมืองดั้งเดิม ขณะที่ส่วนที่เหลือประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างที่ใหม่กว่า ซึ่งทำเลียนแบบขึ้นมาเพื่อสร้างบรรยากาศและฟื้นคืนจิตวิญญาณในอดีตขึ้นมาใหม่ ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้รถยนต์ คุณอาจจะได้ยินชื่อเฮนรี่ฟอร์ดในฐานะนักอุตสาหกรรมชาวอเมริกันผู้มีชื่อเสียง ผู้ก่อตั้งบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เขาก็เริ่มทำงานตามฝันอันทะเยอทะยานอีกอย่างหนึ่งของเขา นั่นคือฟอร์ดแลนเดีย มันควรจะเป็นพื้นที่สวนยางขนาดมหึมา ที่ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำทาปาโฮสในบราซิล เพราะเขาต้องการแหล่งทรัพยากรที่ใช้งานได้สำหรับทำยางรถยนต์ของเขาและเกือกม้า วิสัยทัศน์ของเขาคือการออกแบบเมืองที่ครบสมบูรณ์ ทั้งสระว่ายน้ำ สนามกอล์ฟ บังกะโลสำหรับอยู่อาศัย และจัดกระทั่งงานเต้นรำสำหรับคนในพื้นที่ แต่โปรเจกต์นี้โชคไม่ดีตั้งแต่เริ่ม เพราะไม่นานต้นยางในพื้นที่ก็ติดโรคเชื้อราบนใบ แม้เฮนรี่ฟอร์ดจะลงทุนไปถึง หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาท เพื่อแหล่งทรัพยากรที่มีศักยภาพทำรายได้ให้เขานี้ ทั้งเมืองก็ยังคงล้มเหลวในการผลิตยางตามที่ต้องการ เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขายให้บราซิลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และไม่นานมันก็ถูกทิ้งร้างโดยสมบูรณ์ สิ่งก่อสร้างจำนวนมากของเมืองยังคงตั้งอยู่ แต่ไม่ถูกพืชพันธุ์หรือสิ่งแวดล้อมรอบๆกลืนเข้าไป คุณยังพบนักท่องเที่ยวผู้อยากรู้อยากเห็นไปเดินเล่นในเมืองได้จนถึงทุกวันนี้ ในช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ของมัน แฮมปี้เคยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก เมื่อมองซากปรักหักพังในเวลานี้แล้ว ยากจะจินตนาการได้ว่าเมืองสัญชาติอินเดียนี้เคยเต็มไปด้วยวัดและตลาดสินค้า แล้วก็เคยทำหน้าที่ในฐานะศูนย์กลางที่สำคัญของจักรวรรดิโมริยะในศตวรรษที่ สิบสี่ และ สิบห้า เมืองนี้ถูกทำลายลงในศตวรรษที่ สิบหก แต่ยังคงรักษาส่วนป้อมปราการและตลาดสวยๆไว้ได้ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกของยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งมุ่งไปที่การปกป้องตัวสิ่งก่อสร้างอย่างวัดดอกบัว สิ่งก่อสร้างหินสลักเป็นรูปคล้ายดอกบัวที่เปิดรับหาดวงอาทิตย์ หมู่บ้านสำหรับนักท่องเที่ยวนี้ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตามแนวหาดเอเปคูเอน ทะเลสาบเกลือที่มีขนาดราว หกร้อย กิโลเมตร ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองโปโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา หมู่บ้านนี้ออกแบบขึ้นเพื่อรองรับคนเมืองผู้มีชีวิตอันวุ่นวาย ให้มาพักผ่อนตากอากาศใกล้แหล่งบำบัดน้ำเค็มที่ทะเลสาบใกล้ๆ ไม่ช้าที่นี่ก็มีสถานีรถไฟมาเปิดทำการ และลงเอยด้วยการมีผู้อยู่อาศัยมากกว่า ห้าพัน คน แต่โปรเจกต์นี้ก็ถูกลิขิตให้ล้มเหลวรวดเร็วพอๆกัน เพราะปริมาณฝนที่มากอย่างไม่ธรรมดาในตอนนั้น ทำให้ทะเลสาบเอเปคูเอนเอ่อล้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า น้ำไหลท่วมเขื่อนในพื้นที่ ทำให้เมืองเกิดน้ำท่วม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม น้ำลึกมากจนถึงขั้นที่พวกเขาวัดความลึกได้ สิบ เมตร พวกเขาเริ่มย้ายออกไปในปี สองพันเก้า และทิ้งสิ่งก่อสร้างที่ถูกผลึกเกลือเกาะจนเต็มไปหมดไว้เบื้องหลัง ไม่มีใครกลับมาที่เมืองอีกยกเว้นปาโบโนวัก ผู้กลับมาที่นี่ในปี สองพันสิบสอง และเป็นผู้อยู่อาศัยคนเดียวของหมู่บ้านเอเปคูเอนในตอนนั้น